บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย JaturongPulsawad ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพุทโธ คุเนหิ ทรมาโน ทานิ ปารามิหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอยัมปทันตา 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 สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลัทธิถิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวหังสัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษสัพภูตังอัญโยยายายุตตะคุณโยคาวสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปีตเทวยถาติทันเต เอกังวินาตติตะเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุตถสัทธังวินยูหิปันติ ปันธิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุตตภาษาทธานังปุญญธิกานะมสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนามุขะสารนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปะนิสยทังสัมมากิเลสมาลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตมา ลัตตินนทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจริยาสทารตาจะปูเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินายัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทากาโล แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปะกะโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังศีลสานามามิโลกัสสนาทัญจวินายากันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตตุทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมะทะทัสสะธารีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศิลสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสตังสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวลันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลติทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัตถกคาถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตยสปินโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกัฏฐาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวเนตานิคาเหตวะอินทริยานิละขันติปัน ทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมะตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนนเตคมิสันติอปายภูมิงปาหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถากตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตละหิอาจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโลธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถาภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปาหิตถาสมาหิตาภูถูสีหาวาสลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานะ สาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาปุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลาวัฏวายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาขสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันทัพผานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติคุมพันฐานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากูเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตลัตโถทกิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัทลมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิสาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโตจากินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนขันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจฉกากัมพลสัตตกัมพลสตะลาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชปตา จิตตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทา นาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโล วาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโชนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนางลาหุพัทธมุปาคมุงสัมมาโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมา จะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตา นักขตานิปุลขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปาขะปรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาอาทาคูสหภูเทวาชลามขิสิขาลิวะอลิตกาจะโรชาจะอุมาบุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขานัสสาสหโอทาตะขายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจยสสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัสติ ทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานละติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนัง สัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒถาชาติมัคคีลังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมคะ ตะลังนาคังจันทังวาอสิตาติตังสุภมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสัมมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาคูปันเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาอภิกามิ ปันสาการหัสสามันทิยังเอทาคันหัตถพันทัตถลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตตโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสัตลังกัตตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะหตปปมะกะลุงสุตตวาพุทธสสาสนัง วีตาลาวีวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตธรรม อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจา เอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธถาลสสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมังอารตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุติจากตัญญุตากาเลนะธัมมัสสาวานังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะ พรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพทมะปราชิตาสัพพทโสทิงคฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจจิ วิตตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโสสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขายังวิลาคังอมตังปณีตังยชัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทเพนะนิกามิโนโคตะมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมัตตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิง เตขีณพีชาอวิรุหิฉันทานิพันติทีลายทายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสโยยาจายังอิตลาปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะขันธโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะยิลาตถารูปัสสชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเถนะเอถะตุมเหมาหามนุสสะเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิลายะมาปิตตากสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานายะขะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพรูปตายะมา สัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตตนาวาชานียถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยถายถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหาเรยถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัปปมายุงชลูปนิตัสสะ นะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมัปปมายังชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคโยถะกายเยนะสัญญโมวาจายะอุทธเจตสาตังทัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอทานิพินทติทุกเขสมัคโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอทานิพินทติทุกเขสมัคโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอทานิพินทติทุกเขสมัคโขวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกทานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสารนามุตตมังเนตังสารนามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะทังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัททเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนัญจะโยธัมมัง ตัตถาตัตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมทันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวคณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุ จีรังสตังธโมธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเปปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธามยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ปุญญสิธานิกตัสสะ ญาณัญญาณิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสันตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสัตตาทิฏฐันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัทธาสัทธาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังดีของความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นและที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงอนุขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน